สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานครับ โดยพักกับแพสมายเล่นะครับ ที่เขื่อนนะครับผม ขั้นตอนการเข้าพักนะครับ ก็เราจะต้องเข้าไปที่ Facebook ของแพสมายเล่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับ ก็จะบอกราคาค่าพักนะครับ ซึ่งแต่ละช่วงก็ไม่เท่ากันนะครับผม แล้วก็จะมีราคาโปรโมชั่นพิเศษรวมอะไรบ้างครับ ก็เป็นตัวอย่างครับเรือรับส่งอะไรเงี้ยห่วงยางเล่นน้ำฟรีมีค่าใช้จ่าย ค่าประกันอุบัติเหตุอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาหารสามมื้อครับ เที่ยงเช้าเย็นอะไรเงี้ยครับผม อันนี้ผมสนใจผมก็ทักไปทาง Messenger นะครับของแพนะครับ เมื่อทักไปปุ๊บเขาก็จะบอกว่า ผมก็ถามว่าวันที่สิบว่างไหมเขาบอกว่าว่างครับ แล้วหลังจากนั้นเขาจะให้เรามัดจำ หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่เหลือก็คือจ่ายเมื่อเราไปถึงแพครับ หลังจากนั้นเขาส่งรายละเอียดนะครับ ก็เป็น จี พี เอส ที่เราจะที่เราจะไปเที่ยวนะครับ มาให้นะครับ แล้วก็ให้ส่งชื่อนามสกุลของผู้เดินทางทั้งหมดนะครับ พร้อมหมายเลขบัตรประชาชนนะครับผม แล้วก็จะมีรายละเอียดครับ ขั้นตอนเนี่ยฮะสำหรับรถมาเองต้องมีค่าฝากรถ แปดสิบ บาทอย่างเงี้ยไปลงทะเบียนที่จุดคัดกรองอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตามตามนี้นะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะเขาจะบอกว่าเวลาประมาณ สิบจุดสามศูนย์ ไกด์จะโทรหาลูกค้าและรับลงเรือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ กรณีลูกค้ามาไม่ทันเรือต้องจ่ายค่าเรือไปส่งเองราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้เราก็ต้องไปให้ทันเวลาครับ อย่างเงี้ยครับ ก็อ่านรายละเอียดคร่าวๆนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดตามนี้ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเดินทางเลยนะครับ ผมก็เริ่มเลยครับ นี่ฮะ Google Map ที่ทางของแพก็ส่งมาให้ครับ แล้วก็ไปตามนั้นเลยครับ กดปุ๊บก็เดินทางครับ เมื่อเดินทางปุ๊บเนี่ยฮะทางเข้าเขื่อนรัชประภาครับ ที่จะไปเขื่อนเชี่ยวหลานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็บริเวณรอบๆเขื่อนนะครับ ผมขับรถกินลมชมวิวถ่ายรูปก่อนนะครับ เพื่อชมมุมกว้างนะครับตอนนี้ ไม่ถ่ายได้ หลังจากนั้นเนี่ยครับ ก็มาจุดฝากรถครับนี่ฮะก็จะเขียนครับค้างคืนคือ แปดสิบ บาทครับ เป็นจุดฝากรถ ทุกคนมาต้องฝากรถนะครับ ที่นี่ครับผมนี่ฮะจะมีราคาชัดเจนครับเชี่ยวหลาน safety ครับเนี่ยรถยนต์ไม่เกินสี่ล้อหกล้ออะไรเขาจะบอกหมดนะครับ ที่นี่ เมื่อฝากรถเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของอ่าท่าเรือครับ ที่จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ แต่ก่อนที่จะขึ้นนะครับ เราก็จะต้องเดินผ่านเนี่ยฮะมันจะมีอาคารประชาสัมพันธ์นะครับผม อันนี้ แต่เราไม่ได้ไปตรงนี้หรอกครับ เพราะช่วงผมไปเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ หลังคาสีขาวเห็นไหมครับ จะมีเจ้าหน้าที่คัดกรองโควิดนะครับ โดยให้เราทำการกรอกชื่อคนที่จะลงแพครับ หรือจะไปแพนั่นเองทั้งหมด พร้อมหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็สถานที่เดินทางมาจากไหน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ครบถ้วนทุกคน แล้วก็ทำการตรวจวัดไข้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีโต๊ะอย่างเงี้ยครับกั้นอยู่ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังรอ บ้านของแฟนผมนะครับ ตอนนี้ นั่งรอเพื่อไปพร้อมกันนะครับ หลังจากการที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะต้องผ่านการคัดกรองวัดอุณหภูมิตรวจวัดไข้อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ที่นี่เข้ามาครับ อันนี้คือท่าเรือที่ผมขึ้นนะครับ ตามนัดหมายที่เขาได้ทำการมาร์กรายละเอียดไว้ครับว่าเจอกัน สิบโมงเช้านะครับ ตอนนี้แล้วเขาจะโทรหาครับ ข้างในก็จะมีห้องน้ำอำนวยความสะดวกนะครับ สะดวกสบายครับผม แล้วก็มีร้านกาแฟข้างในนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะต้องทำการซื้อตั๋วเข้าอุทยานนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นช่องซื้อตั๋วอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผม แล้วก็เป็นจุดนั่งรอ เพื่อให้แพสมายเลเขาเป็นจุดนัดเจอกันนะครับ นี่ฮะ การเดินทางก็จะเป็นเรือหางยาวแบบนั้นแหละครับ ไปครับผม อันนี้ ผมก่อนที่ผมจะขึ้นเรือนะครับ ผมก็ในระหว่างที่รอผมก็มาร้านค้าสวัสดิการครับ เพื่อมาทานกาแฟโกโก้อะไรครับ เครื่องดื่ม นะครับ ก็จะมีให้ครับ รสชาติดีนะครับ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็มีจุดชมวิวนะครับผม เหมาะสำหรับในการถ่ายรูปนะครับ เก็บภาพประทับใจก่อนที่จะไปที่แพนะครับ ในช่วงนี้ผมก็เลี้ยงลูกน้อยที่น่ารักของผมไปก่อนชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ ในระหว่างที่รอเรือครับ
ร้อนจัด
ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ผมจะต้อง อ่า ลงไปที่ท่าเรือนะครับ เพื่อไปที่ แพสมายเลนะครับผม
ลื่นนะเว้ยเอาละ
นี่ฮะ ทางเรือครับ เรือที่จอดอยู่นะครับ จะเป็นเรือ อ่า ในชุมชนนี่แหละครับ ซึ่งเขาก็จะทำการ อ่า ให้บริการนะครับผม ซึ่งแพเป็นการว่าจ้างนะครับ พูดง่ายๆครับผม การขึ้นเรือนะครับ เนี่ย ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็จะให้เราทำการใส่ อ่า เป็นเสื้อชูชีพนะครับ เผื่อกรณีเกิดอุบัติเหตุขึ้น แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าแพสมายเลที่ผมไปเที่ยวเนี่ย เขาได้มีค่าประกันอุบัติเหตุทางเรือไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากเกิดการเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นก็จะมีเงินประกันนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ ในระหว่างนี้เขาก็จะพาเราขับกินลมชมวิวครับผม ดูบริเวณรอบๆเขื่อนนะครับผม น้ำที่นี่ก็ใสครับ ใสสะอาดมากเลยนะครับที่นี่ ครับผม ในระหว่างที่ขับไปนะครับ เราสามารถเก็บ ภาพบริเวณรอบๆเขื่อนได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ จะถ่ายรูปหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่เขาก็จะมีจุดให้เราจอด จอดให้เราได้ถ่ายรูปหรือเก็บภาพอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ อันนี้เขาจะยังไม่ไปเขื่อนเลยนะครับ เขาจะพาเราไปบริเวณรอบๆก่อน เพื่อไปทำการถ่ายภาพ หรือเก็บภาพประทับใจต่างๆนะครับ การนั่งเรือที่ผมนั่งไปนะครับ ก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่งครับผม ที่จะถึงแพสมายเลนะครับ คนที่ไปที่แพนะครับผมก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ ของผมเป็นกลุ่มที่ลักษณะคือเป็นแพ เป็นอ่าเรือร่วมนะครับ เรือร่วมก็คือว่ามีผู้เดินทางท่านอื่นด้วยนะครับผม แต่ถ้าเผื่อบางท่านนะครับ ก็อาจจะเลือกที่จะอ่าเหมาลำเรือไปเองก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไปแบบลักษณะเป็นครอบครัวไปเลยครับ ก็จะมีอัตราค่าบริการที่สูงกว่านะครับ แต่ก็จะได้แลกมาด้วยความที่เป็นส่วนตัวนะครับผม เนี่ยฮะบริเวณรอบๆเขื่อนนะครับ ก็จะมีหินรูปหินอะไรแปลกประหลาดหลายอย่างครับผม ที่เราสามารถถ่ายภาพได้นะครับ อันนี้เป็นช่วงที่เขาพาผมขับเรือมาแล้วครับ แล้วก็มาถ่ายภาพครับผม จากที่ผมสังเกตนะครับ ก็คนที่มาที่แพที่ เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ โดยปกติเองเขาก็จะพามาที่จุดชมวิวตรงนี้ทุกทุกทุกลำนะครับผม อันนี้เป็นไอศครีมครับผม เขาก็ขายอยู่ภายในเขื่อนนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนหรอกเนี่ยฮะ ถ้วยหนึ่งก็ไม่แพงนะครับที่นี่ ถ้วยหนึ่งอยู่ที่สี่สิบบาทครับ ก็จะเป็นไอศครีมมะพร้าวนะครับ รสชาติดีครับผม ก็เข้าบรรยากาศครับ เพราะว่าผมไปช่วงเทศกาล สงกรานต์นะครับ ก็ค่อนข้างร้อนครับผม ทานได้ทานไอติมหน่อยก็ลดกระหายได้ค่อนข้างดีครับผม หลังจากที่เราได้ทำการเก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เรือก็จะพาเราไปที่แพนะครับ เนี่ยครับ ก็เริ่มเดินทางต่อครับไปที่แพครับผม เห็นรูปแพไหมครับ นี่ครับแพครับ อันนี้ก็คือ จุดที่ผมได้ทำการจองเข้าพักนะครับ ก็คือแพสมายเลย์นะครับ อันนี้ นี่ครับก็ถึงก็ถึงแพแล้วนะครับ ถึงแพปุ๊บก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ก็เป็นช่วงอาหารเที่ยงนั่นเองนะครับเขาก็จะจัดอาหารให้ครับ ให้เราได้รับประทานครับผม ก็มีการแยกโต๊ะแต่ละ ท่านนะครับผม ของผมกลุ่มของครอบครัวผมก็ไปครอบครัวใหญ่ก็จะมีโต๊ะของใครของต่างคนต่างต่างต่างมีโต๊ะของของใครของมันว่างั้นเถอะ
สำคัญมาก
ครับผม
เรือคายักส่วนหัวจะเจอน้ำนิดนึงสังเกตดูจะอยู่เหนือน้ำ
เนี่ย ที่แพก็ค่อนข้างเป็นกันเองนะครับ ที่นี่
นะครับ
อาหารอร่อยครับ
ว่ายได้ขับทางที่ร่องครับท้ายลำหน้ามาส่วนหัวนะครับ
ถูกปากครับผมแล้วก็ รสชาติดีครับที่นี่
นั่งได้ลำหนึ่งสองถึงสามคนนะครับไม้พายอยู่หน้าห้องจับให้สุดมือ
อันนี้ภายในห้องพักครับที่ผมทำการจองครับหนึ่งห้องนะครับของผมพักอยู่สี่คนนะครับ อันนี้ก็คือสองเตียงนะครับ นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับ มีห้องน้ำข้างในนะครับ ข้างหน้า จะสามารถเล่นน้ำได้นะครับ ที่นี่ นี่ครับ ด้านซ้ายเป็นห้องน้ำ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นชักโครก ส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้องอาบน้ำ อันนี้พอเดินเข้ามาลึกหน่อยก็จะเป็นอ่างล้างหน้าครับ สำหรับล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้าครับผม อันนี้เป็นเนี่ยครับห้องอาบน้ำครับ ด้านขวาที่ผมบอก ด้านหลังนะครับ ก็จะมีปลายี่สกนะครับ เราก็จะสามารถมองเห็นครับ เพราะน้ำที่นี่ค่อนข้างใสมากนะครับผม แล้วก็เป็นน้ำจืดนะครับ ไม่ใช่น้ำเค็มครับผม อันนี้เรือหน้าที่พักครับ อันนี้น้องผมก็เริ่มทำการพายเรือเล่นแล้วครับ ตอนนี้พอไปถึงปุ๊บก็เห็นเรือแล้วอดไม่ได้ครับที่จะพายครับ ก่อนที่จะพายเรือนะครับ เขาจะมีร่มชูชีพ เสื้อชูชีพไว้ให้นะครับ อยู่ที่ตรงหน้าห้องนะครับผม การจะลงเล่นเนี่ย เขาจะมีข้อกำหนดนะครับ มีกฎระเบียบไว้อยู่นะครับ ว่าจะลงเล่นน้ำทุกครั้งจะต้องทำการใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากการเล่นน้ำนะครับผม แล้วก็จะมีเรือพายักให้ครับ อันนี้บริการฟรีนะครับ อันนี้ เพราะมันรวมอยู่ในแพ็กเกจมาแล้วครับ อันนี้เขาจะมีให้บริการอยู่แล้วนะครับ อันนี้ เราก็สามารถพายเรือเล่นได้ครับ รอบๆ จะเห็นแนวไม้ใช่ไหมครับ อันนั้นแนวไม้คือเราสามารถพายออกไปข้างนอกได้นะครับ เขาไม่ได้ห้ามครับผม แต่ว่าหกโมงเย็นต้องขึ้น อันนี้ก็อาหารเย็นครับ ก็จะมีผลไม้ให้ มี อันนี้มีแกง
<laughs>
แกงส้มปลาครับผม
พี่ครับปลาอะไรครับ
แล้วก็เป็นอาหารง่ายๆครับ ก็มีปลาให้หนึ่งตัวครับผม อันนี้โต๊ะตัวละตัวนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเติมได้ครับปลาครับ แต่ว่าอย่างอื่นเติมได้หมดนะครับ แกงจืดอะไรเติมได้หมดเลยนะครับ อาหารอร่อยครับ สังเกตครับ เฟี้ยงโต๊ะครับ เสร็จครับ อันนี้ก็ตัดเข้าเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วนะครับ อันนี้ ครับ เมื่อตื่นนอนตอนช่วงเช้านะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นปลายี่สกครับ ปลายี่สกนี่จะอยู่ด้านหลังนะครับ ของที่พักของผมนะครับ ผมก็พาลูกมาดูตอนเช้าครับผม ปลาเยอะมากครับ ปลาที่นี่เขา อ่า สวยงามนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เอามารับประทานนะครับ ปลายี่สกครับ ที่นี่ จากที่ผมสอบถามคือปลายี่สกนี่มันจะคล้ายกับปลาคราฟนะครับ ซึ่งเขาไม่นิยมทานกันนะครับผม ที่นี่ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเอาปลามาจากในฝั่งหรือบนฝั่งนั่นเองนะครับ แล้วก็มาทำอาหารนะครับ ส่วนขยะหรืออะไรพวกนี้ก็เก็บไปทิ้งที่ฝั่งหมดนะครับ จะมีการทิ้งหรือทิ้งเศษอาหารหรือกระดาษทิชชู่อะไรลงลงที่เขื่อนเลยนะครับ เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผม อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าครับ จะเป็นข้าวต้มครับง่ายๆครับ อันนี้ผมมาพักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ออกมาครับ ที่นี่นะครับ การรักษาสิ่งแวดล้อมค่อนข้างจะสำคัญนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าที่อุทยานมาทำการประเมินนะครับ ว่าแพไหนที่ทำการกฎระเบียบทำตามกฎระเบียบ แล้วก็มีคะแนนประเมินให้นะครับ ถ้าประเมินไม่ผ่านคือก็จะไม่ได้ทำแพต่อนะครับ อันนี้เป็นกฎระเบียบของกรมอุทยานนะครับผม อันนี้เป็นช่วงที่ขาที่ผมทำการจะกลับเข้าฝั่งแล้วครับ อันนี้ กลับเข้าฝั่งก็นั่งเรือประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ก็ตรงๆครับผม ขับไปเข้าฝั่งเลยครับ ไม่มีการแวะหรืออะไรครับ ถ้าเราจะถ่ายภาพเขาก็สามารถบอกได้นะครับ บอกบอกที่เรือได้ว่าเออเราต้องการเก็บภาพตรงไหนเงี้ยเขาสามารถจอดให้เราได้ครับ เขาก็ ไม่ได้บอกว่าเออแบบไม่ได้เลยหรือจะมุ่งเข้าเฉพาะฝั่งอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ผมก็นั่งมาชั่วโมงครึ่งก็ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็จบลงนะครับสำหรับการเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน พร้อมกับการจองที่พัก แพสมายเล่ย์นะครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับ